สวัสดีครับแฟนข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารต่างๆได้ที่ทาง Facebook Fanpage การเมืองชุมชนและช่องทาง YouTube หนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน Channel นายปราโมทย์ ทองกุญชร ผู้อำนวยการกองบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน ก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวการเลือกตั้งอบจเรามาติดตามความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับข่าวน้ำท่วมบ้างครับ ทางผู้อำนวยการกองบริหารจัดการน้ำและการอุทกกรมชลประทานยืนยันว่ามวลน้ำจากภาคเหนือจะไม่ไหลเข้ามาสู่ภาคกลางก็คือจะไม่ไหลเข้ามาสู่เขื่อนเจ้าพระยาอย่างแน่นอน เมื่อมวลน้ำจากภาคเหนือไม่สามารถไหลลงสู่เขื่อนเจ้าพระยาได้เพราะฉะนั้นสิบเอ็ดจังหวัดใต้เขื่อนเจ้าพระยาก็ขอให้มีความสบายใจกันได้ครับเพราะว่าเป็นคำยืนยันจากกรมชลประทาน และทางกรมชลประทานได้อธิบายอีกว่ามวลน้ำจากต้นสายแม่น้ำปิงที่เคลื่อนมาสู่อำเภอสารภีก็จะตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ผันไปสู่แม่น้ำกวงส่วนที่เหลืออีกส่วนหนึ่งก็จะไหลลงสู่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากและเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากก็ยังสามารถรับมวลน้ำมหาศาลจากภาคเหนือทั้งหมดไว้ได้ตอนนี้มวลน้ำทั้งหมดที่ไหลเข้าสู่เขื่อนภูมิพลยังไม่ถึง สองพัน ดีนะครับและเขื่อนภูมิพลนั้นสามารถรับมวลน้ำได้ถึง สี่พัน คงสามารถเก็บกักน้ำอันมหาศาลนี้ไว้ได้จำนวนมากเพื่อไว้ใช้ในปีหน้าต่อไปเพื่อไม่ให้เกิดภัยแล้งครับเมื่อเราได้รับข่าวสารต่างๆนะครับที่ทางกรมชลประทานท่านยืนยันมาแบบนี้ทางภาคกลางก็คงจะอุ่นใจกันขึ้นนะครับมวลน้ำจากภาคเหนือทั้งหมดจะไม่ไหลลงมาสู่ สิบเอ็ด จังหวัดใต้เขื่อนเจ้าพระยาเพราะว่ามวลน้ำทั้งหมดนั้นจะไปถูกกักไว้ที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนั่นเองเราไปติดตามรับชมข่าวสารการเลือกตั้งอบจที่จังหวัดยโสธรกันบ้างแชมป์เก่ายังคงครองตำแหน่งได้เหมือนเดิมครับ การเลือกตั้งนายกอบจนายวิเชียรสมวงศ์นายกคนเดิมผู้สมัครเบอร์หนึ่งเป็นไปตามคาดได้รับการเลือกตั้งคะแนนมาอันดับหนึ่งชนะคู่แข่งขาดลอยได้คะแนนสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดศูนย์หกแปด คะแนน โดยสำนักคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดยโสธรจัดให้มีการเลือกตั้งอบจจังหวัดยโสธรหลังจากนายวิเชียรสมวงศ์นายกคนเดิมลาออกมาสมัครใหม่ในนามเบอร์หนึ่งของการเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้สมัครชิงนายกอบจอีกสามคนด้วยกันประกอบด้วยนายสะพรั่งศักดิ์ศรีเทาเบอร์สองนายทำจริงเจจริงใจหรือสมหวังเบอร์สามนายหนำจึงเป็นสุขเบอร์สี่ผลออกมาเป็นไปตามที่คาดไว้นายวิเชียรสมวงศ์ผู้สมัครเบอร์หนึ่งได้รับการเลือกตั้งได้รับคะแนนอย่างท่วมท้น และเป็นน้องชายของนายบุญแก้วสมวงศ์สสเขตสองจังหวัดยโสธรสมาชิกพรรคเพื่อไทยเป็นสสมาแล้วหลายสมัย ถือว่าเป็นผู้สมัครเบอร์หนึ่งนายวิเชียรสมวงศ์เป็นน้องชายผู้พี่จึงสนับสนุนเต็มที่สรุปได้ว่านายวิเชียรสมวงศ์เบอร์หนึ่งได้คะแนน หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดศูนย์หกแปด คะแนน นายทำจริงจึงเจจริงหรือสมหวังได้ เก้าจุดห้าหนึ่งแปด คะแนนนายสัพร่างศักดิ์ศรีเทาได้ ห้าจุดเก้าสองหนึ่ง คะแนนนายหน่ำจึงเป็นสุขได้ สี่จุดสองเจ็ดสี่ คะแนนผลทำให้นายวิเชียรสมวงศ์ชนะขาดลอยได้กลับมาเป็นนายกอบจอีกครั้งหนึ่งส่วนประชาชนที่ไม่ประสงค์ลงคะแนนมากถึง สิบแปดจุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง คะแนน รวมกันกับบัตรเสียอีก เจ็ดจุดสี่สามสอง คะแนนรวมกันได้ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์สอง คะแนน จบข่าวสำนักข่าวการเมืองชุมชนชัยพรพันสายรายงานจากจังหวัดยโสธรผมไพจิตรเดชะฤกษ์อ่านสำนักข่าวการเมืองชุมชนหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนนายปราโมท ทองกุญชรผู้อำนวยการกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารต่างๆได้จากทาง Facebook Fanpage การเมืองชุมชนและทาง YouTube ช่องนี้หนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน Channel ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมติดตามข่าวสารต่างๆจากหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนสวัสดีครับ
Audio Jungle.